สวัสดีครับสำหรับมิติที่ 6 คลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของชายข้ามเวลาคนนี้กันครับ ไมค์ มาร์คัม ใครตามมิติที่ 6 มาตลอดจะทราบดีนะครับเราทำเรื่องข้ามเวลามาแล้วเยอะแยะทำจนผู้บรรยายบ่นไม่อยากจะทำแล้วเบื่อแล้วไม่มีเรื่องจริงสักเรื่องคนดูก็บ่นครับบ่นว่าทำแต่ละเรื่องไม่เห็นมันจะเป็นเรื่องจริงเอาเรื่องจริงมาบ้างเซ ขออภัยจริงๆนะครับคือผู้บรรยายเนี่ยไม่ชอบหลอกลวงผู้คนไม่ชอบกลั่นแกล้งใครด้วยการนำนิยายเว็บไซต์มาบอกว่าเป็นเรื่องจริงเราค้นไปจนถึงที่สุดว่ามันเป็นแบบไหนเราก็บอกไปตามนั้นแหละครับไม่ได้เอาใจใครเป็นพิเศษยกเว้นเอาใจท่านผู้ชมที่ต้องการทราบที่มาที่ไปของแต่ละเรื่องราวซึ่งมันก็คือหน้าที่จริงๆของเรานะครับการค้นหาที่มาที่ไป และกับกรณีใหม่เรื่องนี้จริงๆก็ไม่ได้ใหม่มากมายอะไรเพียงแต่ว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยเรื่องราวของเขาถูกนำกลับมาพูดถึงในระดับสำนักข่าวมาตรฐานยังเอามาบอกดังนั้นเราก็ต้องมาดูไปด้วยกันนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม ปี 2023 ก็ปีที่แล้วนี่แหละครับสำนักข่าว Fox News ได้นำกรณีของชายคนหนึ่งที่ถูกเชื่อว่าเขาเป็นนักท่องกาลเวลาที่ถือว่ามีตัวตนค้นหาประวัติได้ความลี้ลับนั้นขออนุญาตแปลมาจาก Fox แบบโดยตรงก็แล้วกันนะครับ เหตุเกิดที่สแตนเบอรีรัฐมิสซูรี ช่วงปี 1995 ระหว่างการออกอากาศของรายการวิทยุชื่อ Coast to Coast AM ซึ่งรายการเนี้ยถ้าจะเอามาเทียบกับรายการในไทยมันก็จะคาบเกี่ยวระหว่างเรื่องจริงผ่านจอคนอวดผีและรายการของพี่หนุ่มคงกระพันนี่แหละครับผู้คนมากมายจะโทรเข้าไปที่รายการนั้นเพื่อรายงานเหตุแปลกประหลาดต่างๆโดยในช่วงปีนั้นผู้ชมที่โทรเข้ามาเขาเล่าว่าตัวของเขานั้นได้สร้าง Time Machine สำเร็จแล้ว เขาบอกว่าเขาคือไมค์ มาร์คัมฉายาจากสื่อต่างๆเรียกเขาว่าไมค์แมดแมนเขาเล่าที่มาที่ไปพูดถึงหม้อแปลงไฟฟ้าอุตสาหกรรมที่เขานำมาเป็นวัตถุดิบหลักจากเซนต์โจเซฟไลท์แอนด์พาวเวอร์ที่อยู่ในคิงซิตี้รัฐมิสซูรีเหมือนกัน ทาง Fox News เขาก็รีบไปตรวจสอบครับสถานีตำรวจสแตนเบอรีมีรายงานอะไรที่มันจะยืนยันเรื่องนี้ได้หรือไม่ปรากฏว่ามีครับรายงานของสถานีตำรวจเขาระบุชัดว่าช่วงปี 1995 พวกเขาไปที่บ้านของไมค์มาร์คัมแล้วก็ได้พบหม้อแปลงไฟฟ้าถูกติดตั้งไว้ในส่วนต่างๆของบ้านไมค์ด้านหลังห้องนอนพบหม้อแปลง4ตัวพวกมันมีขนาดแตกต่างกันไปที่ระเบียงด้านหลังพบหม้อแปลงตัวหนึ่งเชื่อมต่อกับกล่องฟิวส์ไฟฟ้าพบสายไฟที่โยงออกมาเชื่อมกับอะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับเสาอากาศทีวี ใช่แล้วครับเมื่อปี 1995 นั้นหลังจากไมค์มาร์คัมโทรไปรายการวิทยุเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รีบรุดไปที่บ้านของไมค์แล้วก็ได้เจอหลักฐานว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นทั้งหมดเป็นเรื่องจริง รายงานยังมีเพิ่มเติมที่ห้องอาหารบ้านของไมค์พบถังขยะพลาสติกขนาดเล็ก พบกระป๋องกาแฟ แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยน้ำมัน ซึ่งน้ำมันดังกล่าว มันออกมาจากหม้อแปลงตัวหนึ่งครับ โดยหม้อแปลงตัวสุดท้ายนี้ มันถูกติดตั้งอยู่ในห้องรับประทานอาหาร มันถูกดัดแปลงเป็นกระปุกออมสินที่ข้างในเต็มไปด้วยเหรียญชนิดต่างๆ ไม่รอดครับ ไมค์ มาร์คัมถูกตำรวจจับ เขาถูกจำคุกอยู่ระยะเวลาหนึ่ง จนกระทั่งได้รับการปล่อยตัว เขาก็ได้ไปออกรายการทอล์กโชว์ผ่านการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ ในสายเขาเล่าว่าหลังจากได้รับอิสรภาพมา เขาก็ได้แนวทางบางอย่าง ที่อาจจะทำให้เขาไม่ต้องติดคุก ด้วยการบอกความจริงไปเลยว่า เขากำลังสร้างเครื่องย้อนเวลาหรือ Time Machine เผื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมองว่าเขาเป็นคนบ้า และก็ไม่เอาเรื่องเขา นี่เรียกว่าสุดมากเลยนะครับ เลือกที่จะให้ตำรวจมองว่าเขาเป็นคนบ้า ด้วยการบอกความจริงของเขาว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ในปี 1996 ไมค์ มาร์คัมก็ได้โทรไปที่ Coast to Coast อีกรอบครับ โดยรอบ 2 นี้เขาบอกว่าเขาเหลือเวลาอีก 30 วัน เพื่อจะได้สร้าง Time Machine ที่มันถูกต้องตามหลักกฎหมาย ให้มันสำเร็จลุล่วง โดยคำว่าถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ผู้บรรยายก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาใช้คำว่า finish legal time machine โดยครั้งนี้เขาจะไม่ไปขโมยของใครมาใช้แล้ว หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลังจากออกรายการไป Fox News ก็รายงานแบบนี้เลยครับ จู่ๆไมค์ก็หายตัวไป เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี 1997 ไม่มีใครได้ยินเรื่องราวของเขาอีกเลย Fox News ตรวจสอบต่อไป ไม่พบรายงานใดๆระบุว่าไมค์มาคัมหายสาบสูญ แต่แม้จะไม่มีรายงานในสื่อยุคใหม่ต่างก็พูดถึงเขาในรูปแบบทฤษฎีสมคบคิด ทั้ง TikTok และ YouTube เกิดคลิปอธิบายเรื่องราวของไมค์ตั้งแต่เรื่องเขาเป็นใคร และตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันแน่ เกิดเรื่องเล่าน่าสนใจเรื่องหนึ่ง บอกว่าใครบางคนโทรศัพท์เข้าไปในรายการ Coast to Coast AM เขาพูดกับผู้ดำเนินรายการ บอกว่าช่วงปี 1930 มีรายงานตำรวจพบศพชายคนหนึ่ง บนชายหาดที่แคลิฟอร์เนีย ร่างของเขาแหลกเละอยู่ภายในท่อโลหะ ข้างๆร่างของเขาพบอุปกรณ์ที่ยุคนั้นไม่รู้จัก การบรรยายลักษณะของมันใกล้เคียงกับโทรศัพท์มือถือ ที่ไม่ได้บอกว่ามันตรงกับยุคไหน หรือว่าไมค์มาคัมเขาเดินทางไปโลกอนาคต แล้วก็เดินทางกลับมาพร้อมกับโทรศัพท์มือถือยุคใหม่เครื่องหนึ่ง หรือว่าไมค์อาจจะไม่รอด เสียชีวิตอยู่ภายในท่อโลหะประหลาดนั้น Fox News จึงรีบไปเช็ค แต่ก็ไม่พบรายงานอะไรแบบนั้นเลยครับ ช่วงปี 1930 ไม่เคยมีบันทึกใด ๆ ที่ตำรวจเคยบันทึก Fox ยังไปเช็คกับรายการวิทยุดังกล่าวด้วย ปรากฏว่าไม่มีบันทึกใด ๆ ที่บอกว่ามีคนโทรมาเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ Fox ทิ้งท้ายว่าไม่พบหลักฐานใดๆที่สามารถยืนยันได้ว่าหลังจากปี 1997 ชีวิตของไมค์มาคัมนั้นเป็นอย่างไร และชื่อของไมค์ก็ได้กลายเป็นหัวข้อการพูดคุยในด้านคดีอาชญากรรมที่เคยเกิดขึ้นจริง ไปจนถึงเป็นคดีปริศนาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข จนกว่าตัวของไมค์เองนั่นแหละ ที่จะมาเปิดเผยทุกอย่างให้ชาวโลกหรือสื่อได้รับรู้ และนี่มันก็ผ่านมา 27 ปีแล้ว ปริศนาต่างๆ ก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป โดยสื่อไวรัลของประเทศไทยก็ได้นำเรื่องนี้มาเสนอเช่นกันนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องราวที่บุคคลในเรื่องมีตัวตน เขาไปกระทำการจนมีรายงานบันทึกจริง ๆ ซึ่งมิติที่ 6 โดยเฉพาะผู้บรรยาย เลยสนใจคดีนี้มากๆเลยครับ มันต่างจากทุกเรื่องที่เราเคยทำหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่พวกนิยายขายคอนเทนต์สร้างเรื่องไม่เคยเกิดขึ้นจริงขึ้นมาทั้งนั้น แต่กับเรื่องเนี้ยผู้บรรยายว่ามันเจ๋งมากๆเลย มิติที่ 6 จึงตัดสินใจตามหารายงานที่มันมากกว่านี้ ด้วยการเดินออกจากข่าวของ Fox News ไปหาข้อมูลแบบ Advanced กันเลยครับ อันดับแรกเราไปดูที่วิกิพีเดียกันก่อน ที่นี่จะมีแหล่งอ้างอิงให้ตรวจสอบครับ เราไปตรวจสอบอย่างละเอียดกันที่นี่ก่อน วิกิพีเดียมีเงื่อนงำอยู่นิดหน่อยคือแบบ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วข่าวจาก Fox News ดังกล่าว ได้รับการอัปเดตล่าสุด เป็นอีกข่าวหนึ่งแล้วนะครับ มันหมายความว่ายังไงครับ เรื่องที่ถูกเล่าในประเทศไทย รวมถึงเว็บไวรัลในหลาย ๆ แห่ง เขาไม่ได้อัปเดต หรือว่าอัปเดตแล้ว เราไปดูที่ Fox News กันดีกว่าไหม ข่าวเนี้ยลงที่ Fox News ไว้เมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 2023 ครับ เรียกได้ว่าถัดมาประมาณเกือบ 2 เดือน ทางเนื้อหาเองก็อ้างอิงข่าวก่อนหน้าอย่างละเอียด ดังนั้นเราก็ต้องขอข้ามรายละเอียดบางอย่างไป เพื่อมาดูอัปเดตตรงๆกันเลยดีกว่าครับ Fox บอกว่าหลังจากที่ไมค์หายไป ทางสำนักข่าวก็สืบหาตัวเขาต่อ แล้วก็ได้พบเงื่อนงำว่าเมื่อไม่นานมานี้ไมค์ได้โทรไปยังรายการหนึ่งครับ แล้วมันก็มีบันทึกเก็บไว้ใน YouTube ด้วย ชื่อรายการก็ Midnight in Desert ตอน ไมค์ มาคัมนักท่องกาลเวลา ดำเนินรายการโดย Art Bell รายการใหม่นี้ออกอากาศไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเช่นกันครับ ไมค์คุยกับผู้ดำเนินรายการเล่าถึงประสบการณ์เดินทางข้ามเวลา เขาสร้างเครื่องย้อนเวลาสำเร็จ และอธิบายรูปร่างลักษณะของมันเอาไว้ รวมถึงการจะเข้าไปในเครื่องนั้นได้อย่างไรด้วย รายละเอียดตรงนั้นก็ข้ามไปบ้างดีกว่านะครับ ไมค์เขาเล่าว่าหลังจากเขาได้รับอิสรภาพ คือหลังจากออกจากเรือนจำที่เข้าไปติดอยู่ในนั้น 60 วัน แล้วก็ถูกควบคุมความประพฤติ 5 ปี เขาก็ได้ย้ายไปอยู่ที่โอเวอร์แลนด์พาร์ครัฐแคนซัส โดยเจตนารมณ์ที่ยังตั้งมั่นในการสร้างเครื่องย้อนเวลาอีกครั้ง ด้วยวิธีการแบบ ถูกกฎหมาย แบบนี้นี่เอง ไมค์บอกว่าเขาใช้เวลาถึง 18 เดือนไปกับการทดสอบสำคัญอย่างเช่น การทดสอบกับหนูแฮมสเตอร์ และหนูตะเภา และเขาก็ยังเล่าย้อนกลับไป ตอนช่วงปี 1996 ที่ตอนนั้นเขาโทรหาอาร์ตเบลนี่แหละครับ บอกว่าเหลือเวลาอีกแค่ 30 วันที่จะทำทุกอย่างให้สำเร็จ โดยเขายืนยันว่าหลังจากทดสอบกับพวกหนูๆแล้ว เขาก็เชื่อว่าเขาประสบความสำเร็จ และเริ่มสร้าง time machine ที่เขาจะใช้งานมันด้วยตัวของเขาเอง พวกมันหายไปแล้วก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไมค์เขาเล่าแบบนี้เลยครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมโยนวัตถุและสัตว์เข้าไปประมาณ 200 ตัวอย่าง ทดสอบมากกว่า 200 ครั้งเลย ผมกระโดดไปบนเครื่องบิน เครื่องย้อนเวลา แล้วมารู้ตัวอีกที ผมก็อยู่ห่างจากจุดเดิมถึง 800 ไมล์ ระยะเวลามันผ่านไป 2 เดือน 2 ปี เป็นไปได้ว่าสนามแม่เหล็กไฟฟ้ามันทำให้ผมสูญเสียความทรงจำ นี่มันก็ถือว่าแปลกมากๆเลยนะครับ โดยทาง Fox News ทิ้งท้ายไว้แบบ ไม่ต่างกับข่าวรอบแรกครับ คือไมค์ มาร์คัมได้กลายเป็นตำนานเมืองแห่งมิสซูรี จนเวลาผ่านไป 27 ปี ความลึกลับนี้ มันก็ยังคงดำเนินต่อไป เรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ วิธีวิเคราะห์ที่ดีที่สุด เราต้องมองให้ครบทุกด้านครับ ไมค์เขาทำสำเร็จจริงหรือว่าไม่จริง เราก็ต้องมีทางเลือกให้กับเรื่องนี้นะครับ ทางแรก ถ้าไมค์เขาทำสำเร็จ หมายความว่าสิ่งที่เขาเล่าทั้งหมดนั้นมันเป็นเรื่องจริง เขาเดินทางข้ามเวลาได้จริงๆ โดยข้ามไปถึง 2 ปี 2 เดือน แถมยังเคลื่อนย้ายตัวเองไปอยู่อีกจุด ซึ่ง 800 ไมล์ที่ไมค์กล่าวอ้าง ถือว่าไกลมากเลยนะครับ เพราะ 1 ไมล์นั้นมันคือประมาณ 1.6 กิโลเมตร 800 ไมล์มันจะไกลถึงประมาณ 1,300 กิโลเมตร เท่ากับระยะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แล้วก็เดินทางกลับมาที่กรุงเทพอีกรอบเลยนะครับ Time Machine ของไมค์สมควรนำไปดัดแปลงเป็นระบบขนส่งสาธารณะ แต่ว่ามันก็อันตรายระดับทำให้เขาสูญเสียความทรงจำเลยนะครับ ซึ่งนั่นมันก็คือสมมติฐานแบบแรก และแบบที่2ล่ะ ทางเลือกเนี้ยเราจะมองจากโลกความจริงกันนะครับ คือ Time Machine ของไมค์ยังไงมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับระบบไฟฟ้าที่เขาออกแบบ เขาอาจจะสร้างอุปกรณ์บางอย่าง ให้มันมีคุณสมบัติเดียวกันกับเครื่องแปลงไฟ หรือไม่ก็เครื่องเก็บประจุไฟฟ้า นี่มันถือเป็นสิ่งอันตรายมากๆเลยครับ หากการทดลองสุดท้ายมันทำให้เขาสูญเสียความทรงจำไปนานถึง 2 ปีกว่าๆ โดยที่จริงๆเขาไม่ได้เดินทางข้ามเวลาเลยล่ะ เขาโดนไฟช็อตรุนแรงจนเสียสติ ฟื้นขึ้นมาในสภาวะที่จำอะไรไม่ได้ แล้วก็เริ่มออกเดินทางอย่างไร้จุดหมาย ผ่านไป 2 ปี 2 เดือน อาการบาดเจ็บทางสมองของเขาก็ค่อยๆ กลับมาดีขึ้น ความทรงจำเก่าๆกลับคืนมา เลยเดินทางกลับมาที่บ้าน หรือว่าไม่ได้กลับมา แต่เริ่มสามารถออกหางานทำจนมีรายได้อีกครั้ง แล้วก็โทรศัพท์กลับไปหาอาร์ตเบลเมื่อ 2 ปีก่อน มันสามารถเป็นแบบนั้นเหมือนกันได้หรือเปล่า คิดว่ายังไงครับ ลองแสดงความเห็นกันได้นะครับ ที่ใต้คลิปนี้เลย สิ่งหนึ่งที่มิติที่ 6 ได้จากเรื่องนี้ คืออย่าเล่นกับไฟฟ้าครับ หากไม่ได้รับการศึกษาด้านนี้มา มันอาจสามารถเกิดอันตรายได้ถึงชีวิต ถ้าโลกนี้มี Time Machine เกิดขึ้นจริง ๆ มันก็ควรจะเกิดขึ้นจากนักวิทยาศาสตร์ ที่ศึกษาค้นคว้าวิจัยเรื่องนี้แบบเป็นทีมใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรสามารถรับประกันได้เลย ว่าจะสามารถทำสำเร็จได้ในช่วงชีวิตของคนหนึ่งคน ซึ่งกรณีของไมค์ มาร์คัมคนนี้ ถ้ามันเป็นแบบที่2ก็หมายความว่าเขาโชคดีที่ยังไม่ตาย ยังมีสติกลับมาได้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี